สวัสดีค่ะ จ๊ะเอ๋ วันนี้เรามีรถสวยๆมากเลยเอามาให้คุณลูกค้าได้เลือกเป็นรถเชิงพาณิชย์รถเอาไปยังไงก็ได้เงินไม่ได้รถขับโฉบฉวยนะคะจะเป็นตัว Revo ปี 2017 นะคะคุณได้ไปเลยทั้งตู้ทึบนะคะหรือจะเป็นตู้เย็นนะคะแล้วตอนนี้กิจการตัวนี้กำลังมาแรงวิ่งส่งของ นะคะวิ่งส่งของอาหารทะเลแช่แข็งก็เอาไปนะคะตู้เย็นมีนะคะหรือจะวิ่งพวก CP เซเว่นตู้ทึบส่งของ มีเหมือนกันนะคะเอาไปเลยนะคะเพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องกลัวตกงานนะคะเราเอารถเชิงพาณิชย์มาให้คุณลูกค้าเพียงแค่คุณโทรเข้ามาหามะเหมี่ยว 083-888-8181 เท่านั้นคุณจะได้รถไปใช้โดยที่ไม่ต้องใช้เงินออกรถแม้แต่บาทเดียวนะคะเดี๋ยวเราจะพาไปดูกันก่อนเลยนะคะสำหรับคันนี้จะเป็นรถตู้เย็นนะคะปี 2017 ดูสิคะ MPC หาที่ซ่อมก็ง่ายอยู่ที่ไหนคุณซ่อมได้ถ้าตู้เย็นมีปัญหาไม่ต้องห่วง คันนี้จะอยู่ที่ 499,000 บาทปี 2017 นะคะตัวนี้จะเป็นโฉมหน้าของเขาไฟตัวปี 2017 เลยนะคะก่อนที่จะเปลี่ยนโฉมปัจจุบันนะคะตู้เย็นตัวนี้บอกเลยเอาไปยังไงคุณก็ได้ตังค์นะคะคันนี้บอกคุณลูกค้าว่าผ่อนต่อเดือนอยู่แค่ 10,000 บาทเท่านั้น 10,000 บาทเราคิดจากลูกค้าใช้เงินออกรถแค่0 บาทนะไม่ถ้าคุณลูกค้ามีดาวคุณมาเพิ่มดาวคุณก็จะผ่อนลงเรื่อยๆนะคะเพราะฉะนั้นคุณหาอยู่เอาไปเลยตอนนี้ใครตกงานหางานเสริมหรือว่าลูกค้ามะเหมี่ยวตอนนี้ทำงานบริษัทเป็นผู้จัดการฝ่ายขายนะคะบริษัทใหญ่เลยนะคะเขาก็ ทำงานไปด้วยเป็นพนักงานออฟฟิศไปด้วยมาซื้อรถกับมะเหมี่ยวไป 3-4 คันและรถทั้งตู้ทึบทั้งตู้เย็นแล้วไปจ้างคนขับ นะคะไปจ้างคนขับแล้วเขาซื้อในลักษณะที่ไม่ต้องใช้เงินออกรถรถพวกนี้คุณจ้างเงินขับเหลือๆเลยประมาณเดือนหนึ่งประมาณ 4-5 หมื่นก็ได้ถ้าขยันขยัน 60,000 ก็ได้เพราะฉะนั้นนะคะคุณลองทำดูนะคะไม่ต้องลงทุนเพียงแค่โทรเข้ามากฤษฎากู๊ดคาร์เท่านั้นคันนี้จะเป็นรถตู้เย็น MPC 499,000 บาทการันตีทั้งบอดี้ไม่มีชนไม่มีคว่ำแอร์แช่ฟิตได้นะคะคุณเอาไปแช่น้ำแข็งก็ได้ปลาอาหารทะเลทุกสิ่งอย่างที่เป็นอาหารทะเลจะฟิตยังไงได้หมดนะคะอุณหภูมิเขาใช้ได้แน่นอนนะคะที่สำคัญเขาลงเล่มนะคะเป็นรถตู้บรรทุกทุกอย่างเรียบร้อยนะคะเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวอันนี้เป็นตัวเลือกหนึ่งนะคะมาไฮไลท์ของเขาเลยสำหรับตัวนี้นะคะจะเป็น Toyota Revo เหมือนกันปี 2017 ทั้งคู่เหมือนกันคันนี้ตู้สูง 1.60 เมตรนะคะเพราะฉะนั้นนะคะคุณเอาไป จะไปวิ่ง อะไรก็ได้ลอดใต้สะพานหรือว่าไปจอดเขาเรียกว่าอะไรจอดที่ห้างอย่างเงี้ยเข้าไปชั้นใต้ดินก็ได้เหมือนกันนะคะคันนี้อยู่แค่ 399,000 บาทเท่านั้นเองถูกจริงๆนะคะถูกมากๆนะคะอ่ะตัวนี้จะเป็นโฉมหน้าปี 2017 นะคะหน้า body ทุกอย่างเดิมไม่มีชนไม่มีคว่ำนะคะยางบอกเลยว่าคันนี้เอาไป ดอกยางออกมาเลยนะคะดูสิคะยางอันนี้ยังใหม่อยู่เลย โอ้โหยางใหม่มาก เหลือเชื่อเห็นไหมคะนี่ยางใหม่มากค่ะคุณเอาไปเนี่ยค่ะสามารถที่จะไปใช้ได้เลยไม่ต้องเอายางไปเปลี่ยนหรือว่าอะไรคือไม่ต้องลงทุนอะไรแล้วแค่มาจัดไฟแนนซ์เท่านั้นเองนะคะเตรียมเอกสารก็มีบัตรประชาชนทะเบียนบ้านอะไรพวกนี้แล้วก็ใบรับรองเงินเดือน statement ย้อนหลังให้6เดือน เห็นไหมเตรียมแค่4อย่างอันนี้จะเป็นกระจกมองข้างนะคะอันนี้เป็นกระจกมองข้างไฟเลี้ยวตึ๊กตึ๊กตึ๊กนะด้านข้างก็มีเห็นไหมคะ Hilux Revo นะคะสีอันนี้จะเป็นสีขาวเลยนะคะเพราะโดยปกติอยู่แล้วถ้าเป็นรถส่งของจะเป็นสีขาวตู้ตัวนี้จะเป็นตู้ car box นะคะ ตู้ car box ลงเล่มทุกอย่างเรียบร้อยนะคะเดี๋ยวเรามาดูไฮไลท์ของเขาก็คือจะเป็นตู้อันนี้ตู้สวยมากจริงๆนะคะตัวนี้จะมีการชนท้ายเวลาเหยียบขึ้นลงได้เห็นไหมคะมีตัวลายตีนเป็ดกันลงกันลื่นด้วยเห็นไหมคะอันนี้จะเป็นสแตนเลสนะเวลารถเกิดฉุกเฉินอุบัติเหตุจะโดนตัวนี้ก่อนนะคะเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงไฟ ตำรวจจับนะคะถ้าไม่มีนะคะตัวนี้ครบหมดนะคะ1 2 3 4อันนี้สำคัญมากนะคะเป็นเล็กๆน้อยๆแต่สำคัญจริงๆนะคะต้องมีไฟ แล้วที่สำคัญตัวนี้เวลาของคุณเอาไว้ขี้เกียจยกขึ้นยกลงสามารถที่จะล็อกได้ด้วยอันนี้สำคัญนะคะถ้าไม่มีนะคะบางทีคุณต้องยกของขึ้นลงตลอดเวลาบางทีค้างไว้ตอนเช้าตื่นมาไปส่งของได้เลยไวด้วยนะคะพวกนี้ต้องแข่งกับเวลานิดนึงอ่ะเดี๋ยวเราพามาดูด้านในโอ้โห ฟิตมากตู้นะคะเห็นไหม ตู้โอ้โห ตู้นี้ตู้สวยมากนะคะลายตีนเป็ดกันลื่นนะคะตัวนี้โอ้โห สวยงามมากจริงๆตู้บอกเลยว่าคันนี้ตู้ไม่มีรั่วนะคะคุณลูกค้าสนใจโทรเข้ามาได้เลยนะคะคันนี้ตู้สูง1.60 เมตรปี 2017 นะคะตัวนี้ตัว Revo 1คุณได้รถใหม่มากนะคะปี 17 2คุณได้สภาพตู้ด้วยใหม่มากสูง1.60 เมตรนะคะตู้หายากนะคะ เอาไปเลย 399,000 บาท 8,000 นี่คิดจากฟรีดาวนะคะไม่ใช่เงินใช้เงินออกรถ ถ้าดาวเยอะคุณก็ผ่อนถูกแต่ส่วนมากรถพวกนี้เขา รถพวกนี้เขาจะเลี้ยงตัวของมันเองเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องไปใช้เงินดาวก็ได้นะคะคุณลูกค้าอยู่ทำงานออฟฟิศอย่างเงี้ยอย่างที่มะเหมี่ยวเกริ่นไปเมื่อกี้คุณจ้างคนขับก็ได้นะคะเดือนหนึ่งได้อยู่แล้ว 4-5 หมื่นนะคะอ่ะเราการันตีคันนี้ให้คุณลูกค้าไม่ชนไม่คว่ำน้ำไม่ท่วมตู้ไม่รั่ว นะคะ การันตีค่ะมีน้อยนะคะเพราะส่วนมากที่เราไลฟ์สดปุ๊บนะคะรถไปทันทีเพราะฉะนั้น รีบโทรเข้ามาเลย ขาสั้นสตาร์ทได้แต่เวลารถตัวใหม่พวกนี้กระบะนะคะคุณต้องเหยียบคลัตช์เข้าไปลึกๆแล้วก็สตาร์ทนะคะแต่เมื่อกี้ขาสั้นไปหน่อยอ่ะ นี่สามารถที่จะปรับได้นะคะ โอ้โหผู้หญิงก็ขับได้นะนี่แอร์เย็นเพลงเพราะนะคะคอนโซลหน้าของเขามีแอร์แบ็กทุกอย่างหมดเวลาลูกค้าเนี่ย ไม่คำนึงถึงพวกแอร์แบ็กไม่ได้นะเวลาเราขับไกลๆมัน safety เราด้วยแอร์แบ็กที่พวงมาลัยด้านข้างคนขับมีหมดเบาะตัวนี้สามารถนั่งได้2คนนะคะเวลาคนขึ้นของอะไรอย่างเงี้ยยกของมันได้ไวขึ้นมีเด็กติดรถไปนะคะเดิมเบาะเดิมนะคะง่ายๆคันนี้17ทั้งคู่ตู้เย็นจะเป็นตู้ MPC นะคะราคา 499,000 บาทผ่อนต่อเดือนแค่ 10,000 บาทส่วนคันนี้จะเป็นตู้ทึบนะคะตู้สูง เมตร60เป็นตู้ car box นะคะ 399,000 บาทผ่อน 8,000 ตู้เย็นกับตู้ทึบ2คันนี้เอาไปใช้ได้เลยนะคะฟรีดาวน์ทั้งคู่นะคะกฤษฎากู๊ดคาร์เปิดมานานเกือบ20 ปีเพราะฉะนั้นนะคะ วิกฤตตอนนี้เราช่วยคุณลูกค้าโควิดคนตกงานเยอะแยะเราไม่ทอดทิ้งลูกค้าเราช่วยคุณลูกค้ามาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วตอนนี้มันก็หนักขึ้นเรื่อยๆเพราะฉะนั้นใครที่ทำงานประจำอยู่เป็นพนักงานออฟฟิศหรือว่าอะไรพวกนี้หรือ work from home อยากหางานเพิ่มอยากหาเงินเพิ่มตัวนี้รถเชิงพาณิชย์ทั้ง2คันนี้เอาไปให้คุณลูกค้าวิ่งงานเพิ่มโดยที่ไม่ต้องลงทุนโทรมาเลยนะคะ 083-888-8181 สวัสดีค่ะ